สำหรับผมคือการใส่สูทมันคือแบบมันไม่ใช่ยูนิฟอร์มแต่มันเป็นสไตล์ของเราแต่มุมมองผมผมไม่อยากมองสูทว่ามันเป็นเครื่องหมายของการใส่ formal อยากให้เป็นแบบว่ามันเป็นแค่เครื่องแต่งกายว่าแบบเราชอบใส่อย่างเงี้ยเราก็ใส่ไป การที่เรามีหนึ่งสูทที่เราสามารถเชื่อใจได้ไม่ว่าเราจะออกไปพบที่ไหนบางทีเราไม่รู้ว่าโอกาสที่มันจะเข้ามาหาตัวเราเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่การที่เรามีชุด
อ่า
garment ที่เราไว้ใจออกไปพบปะผู้คนมันก็ทำให้เราเกิด first impression ได้ง่ายขึ้น
ถึงแม้มันจะฟังดูตื้นเขินนะครับ first impression ดูคนที่ภายนอกแต่ว่านั่นคือสิ่งที่มนุษย์มันเป็นมาตลอด
คือโอเคเรามีกรอบเพื่อเราแต่งตัวอย่างถูกต้องแต่บางทีในบางจุดเราก็ต้องแหกคอกบ้างเพื่อ
อ่า
ค้นพบอะไรใหม่ๆอยู่ในกรอบก่อนเอาให้ชำนาญเราค่อยนอกกรอบ
อ่ะโอเคพี่ลิม คำถามแรกพี่ สูทเนี่ยตายไปหรือยัง
สำหรับผมมาคือ classic never die อยู่เลยคือสูทเนี่ยไม่มันคงไม่ตายแต่แค่ขึ้นอยู่กับว่าเราใส่ในกันในบริบทไหนกันมากกว่าอย่างเช่นสูทดำสูทกลมสูทเทานั่นมันเป็น3สิ่งที่เป็น essential แล้วที่เราแบบยังไงก็ต้องใส่ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่ต้องใส่งานแต่งงานก็ต้องใส่ถูกไหมครับแต่แค่จะเป็นสีไหนเท่านั้นเองแต่ถ้าเกิดแง่ในของคำว่า styling อาจจะไม่ได้ออกมาในรูปแบบของสูทแต่อาจจะออกมาในรูปแบบของ blazer หรือว่าแจ็คเก็ตแทน
อ่า
คือสุดท้ายแล้วคือเราก็แค่ tone down จากความ formal ไปสู่ความ casual เท่านั้นเองผมเลยมองว่าสุดท้ายแล้ว สูท never die ในมุมมองผมนะ
ที่เปลี่ยนไปคือเรื่องของโอเคสังคมเปลี่ยนความ casual มันเข้ามาเป็นบทบาทสำคัญแต่ว่า classic style ที่สุดท้ายแล้วก็ยังเป็น garment ที่แบบแจ็คเก็ต
ใช่อย่างนั้นเราก็ต้องมีแจ็คเก็ต tailored trousers เพราะสุดท้ายแล้วอะครับอย่างเทรนด์ที่ผ่านมาเราก็น่าจะเห็นกันว่าในเรื่องของกระแส
tailored trouser อ่า
old money
อ่า
ใช่ไหมครับมันก็ยังคงกลับมาสุดท้ายมันก็ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีสุดท้ายกระแสนี้มันก็จะยังคงกลับมาเพราะว่าเรื่องการแต่งตัวครับเราเจอกันเราก็แค่มองกันแล้วแบบโอ้คุณแต่งตัวดีแต่งตัวสวยใช่ไหมครับผมก็เลยมองว่าสุดท้ายแล้วเราก็แค่ tone down ลงจากสูทตัวแจ็คเก็ตใช
ในเมื่อพี่พูด่เรื่อง old money มาอันนี้ถามเพิ่มเลยแล้วกันคิดยังไงกับกระแส old money ครับคิดว่าทำไมเป็นสาเหตุสำคัญที่ไอการแต่งตัวเนี้ยคนถึง appeal คนถึงดึงดูดรู้สึกว่าอยากแต่งแนวนี้กันเยอะโดยเฉพาะฝั่ง Western โดยเฉพาะโลกตะวันตกกับคนรุ่นที่เป็นรุ่นใหม่ด้วยไม่ใช่คนแบบยุค millennial ไม่ใช่ Gen X แต่เป็น Gen Z
จะเป็น Gen Z
ใช่ทำไมสไตล์นี้มัน
อาจจะด้วยความที่พอเขาโตขึ้นมาเนาะเขาโตมากับยุคอะไรสำหรับผมคือเขาโตมากับการแต่งตัวแบบ streetwear
อ่า
หรืออะไรก็แต่ที่มันแบบว่าไปมุ่งสู่ความ maximize
อ่า
แต่งตัวให้เต็มแต่งตัวให้สุดแต่กลับกันกระแส old money ผมมองว่ามันกลับมาเพราะว่าในแง่ของความเรียบง่าย
อืม
เชิ้ต let's say ว่าเป็น OCBD Oxford หรือแล้วก็
โปโล
โปโลโปโลลับเนี่ยอะไรก็ได้แล้วก็กางเกง ที่แบบว่าเอวค่อนข้างไม่ต่ำเพราะว่ากระแสที่ผ่านมาคือเราใส่เอวต่ำมากันมาตลอดถูกไหมครับซึ่งกางเกงเอว ที่มันแบบสูงขึ้นมาหน่อยเนี่ยหรือว่า normal rise ที่เราใส่กันนะครับมันทำให้
อืม
proportion ร่างกายมันดูสง่า ใช่เพราะว่าในส่วนของกางเกงเนี่ยมันแทบจะกินพื้นที่ของร่างกายเราทั้งหมด เข้าใจว่าทำไมเด็ก Gen Z โตขึ้นมาแล้วแบบว่าอู้กระแสของมันนี่มันบูมกลับมา เพราะว่ารู้สึกว่าเขาแต่งตัวแล้วมัน ดู proper
อืม
ใช้งานง่ายกระแสไม่ตก แต่งตัวได้ตลอด
เรียกว่าเป็นหนึ่งเทรนด์ที่ผมรู้สึกค่อนข้างจะน่าประหลาดใจแต่ก็น่าสรรเสริญในเวลาเดียวกันนะที่มันเป็นการ introduce classic style ให้กับคนรุ่นใหม่นะไอ old money นะเพราะว่า garment ที่มันอยู่ใน category เนี้ยมันก็จะเป็นอะไรที่แบบมันก็คือ classic item
ใช่
loafer chino tailored trouser ที่เป็นผ้า cotton
tailor ใช่ครับ
ใช่ปะผ้าเสื้อโปโลอะไรอย่างนั้นนะ
ใช่ ซึ่งมันก็เป็นการที่ดีเพื่อให้ส่งเสริมแบบว่าให้วัฒนธรรมนี้มันไม่ตายจากไป เพราะว่าถ้าพูดตามตรงก็คือในช่วงโควิดที่ผ่านมาก็มีหลายๆเจ้าที่แบบว่าต้องปิดตัวลงหรืออะไรก็แบบก็แล้วแต่
พูดถึงเรื่องการตายจากโอเคทีเนี้ยพี่บอกผมแล้วว่าสูทเนี่ยมันไม่ได้ตายหรอกมันแค่ปรับเปลี่ยนรูปแบบการนำเสนอของมันจากที่ตอนแรกจะต้องเป็นแจ็คเก็ตคู่กางเกงก็อาจจะเหลือแค่แจ็คเก็ตอย่างเดียวแล้วแยกกางเกงใส่แต่ในโอกาสที่มันต้องใส่ยังไงมันก็ยังมีอยู่
ใช่ครับ
ถ้าอย่างนั้นครับนอกจากการสวมใส่ในวาระโอกาสต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นอย่างเช่นงานแต่งงานงานประชุมทางธุรกิจที่เรารู้กันอยู่แล้วมีเหตุผลไหนไหมครับที่ทำไมบุรุษโดยเฉพาะสุภาพบุรุษทุกคนจำเป็นต้องมีสูทที่เชื่อใจได้อย่างน้อยหนึ่งตัวในตู้เสื้อผ้า
จากมุมผมในการของในเรื่องของการใส่สูทที่พูดง่ายๆของการใช้งาน
อืม
เพราะว่าสำหรับผมการใส่สูทเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของหนึ่งในเสื้อผ้า ที่เราคิดอยากจะใส่กันการที่เรามีหนึ่งสูทที่เราสามารถเชื่อใจได้ไม่ว่าเราจะออกไปพบที่ไหนบางทีเราไม่รู้ว่าโอกาสที่มันจะเข้ามาหาตัวเราเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่การที่เรามีชุด
อ่า
garment ที่ เราไว้ใจหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็น tailor หรือจะไม่ tailor
อืม
ก็ได้ออกไปพบปะผู้คนมันก็ทำให้เราเกิด first impression ได้ง่ายขึ้น
อ่า
ใช่ไหมเพราะสุดท้าย first impression สำคัญว่าณวันที่เราเจอกับโอกาสที่เข้ามาวันไหนเราไม่รู้
จริง
ใช่ครับ
ถึงแม้มันจะฟังดูตื้นเขินนะครับ first impression ดูคนที่ภายนอกแต่ว่านั่นคือสิ่งที่มนุษย์มันเป็นมาตลอด
ใช่
ถ้าเกิดว่าบุรุษสักคนอยากจะมีสูทตัวแรกที่เป็นสูทที่เชื่อใจได้เนี่ยอ่ะเดี๋ยวขอถามอันนี้ก่อนสูทที่เชื่อใจได้หรือว่า garment ตัวเก่ง garment ที่มันจะคอยรับใช้เราอย่างซื่อสัตย์เนี่ยในมุมมองพี่ลิมพี่ว่า garment ตัวนั้นหรือว่าสูทตัวนั้นขอโฟกัสที่สูทเลยแล้วกัน
ครับ
มันต้องมีลักษณะยังไงบ้างครับ
อันดับแรกคือต้องเหมาะกับ proportion ของเรา
อ่า
พูดหรือพูดง่ายๆก็คือถ้าเป็น tailor ได้ก็จะดี
อืม
เพราะว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่า tailor แล้วจะออกมาดีก็ต้องขึ้นก็ต้องมี
อ่า
tailor ที่เชื่อใจได้
อ่าอ่าอ่าโอเค
ถูกไหมครับหรือถ้าเกิดเป็น ready to wear ก็ต้องเป็น ready to wear ที่ดีแต่ถ้าเกิดในแง่ของคนทั่วๆไปผมก็แนะนำว่าถ้าเกิดเราไม่ค่อยมั่นใจกับ
อืม
tailor ก็ลอง ready to wear ที่เชื่อใจได้ดูก่อนซึ่งในประเทศไทยเองก็มีหลายๆเจ้ารวมถึง Decorum เองก็มีผมก็เลยมองว่าในแง่ของ
อืม
การแต่งตัวเนาะสูทที่ควรมีอันดับแรกคือเรื่องของ fitting อันดับแรกอันดับ2ก็เป็นเรื่องของสีครับเพราะว่าในประเทศไทยบริบทไม่ค่อยเหมือนกับเมืองนอกถ้าพูดกันตามตรง
ใช่ใช่
ประเทศไทยใส่สีเข้มอย่างเช่นสีดำ
อืม
เป็นหลักในหลาย ๆ องค์กรแต่ก็หลาย ๆ องค์กรก็เริ่มจะปรับเปลี่ยนตัว
อ่าฮะ
จากสีดำเป็นสีเทาหรือเป็นสีกรมแล้วตามบริบทโลกผมก็เลยมองว่าถ้าเรามี garment ที่แบบว่ามั่นใจได้แล้วเราอยากมั่นใจแนะนำให้เริ่มจาก fitting ก่อนครับ
โอเค fitting ซึ่ง fitting เมื่อกี้พี่ลิมบอกสิ่งที่ผมรู้สึกชอบใจมากก็คือไม่ใช่สูทสั่งตัดทุกตัวจะสวยกว่าสูท ready to wear เสมอไป
ก็ใช่ครับ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับ pattern ของเราขึ้นกับความชำนาญของช่าง
อืม
ไม่ใช่ว่าช่างร้านไหนๆก็แล้วแต่จะเข้าใจ
อืม
body ของเราได้ดีเท่ากับตัวเรา
อ่า
ใช่
เพราะว่ามันมีคำพูดหนึ่งที่ผมรู้สึก คนนอกวงการจะมองเข้ามาเวลาที่คนในแวดวง sartorial เนี่ยเสียเงินหลักหมื่นหรือหลักแสน
แสน
กับแบรนด์ Ready to Wear แล้วก็จะบอกว่าหูยถ้าผมเอาเงิน
ใช่
30,000 50,000 ไปตัดซื้อ Ready to Wear นะครับผมไปตัดMGM ดีกว่า หรือแบบหูยถ้าผมไปซื้อแบรนด์จากอิตาลีขึ้นต้นด้วยตัว
อ่า
K หรือว่าตัว C นะครับหลักแสน2แสนเนี่ยทำไมผมไม่ไปตัด bespoke ครับเนี่ยอะไรอย่างนั้น้
โอ
มันจะมีคำพูดแบบนี้
เข้าใจได้เพราะว่าหลายๆท่านอันดับแรกคือในเรื่องของระยะเวลา
อ่า
MTM หรือว่า Bespoke เนี่ยอย่างเช่น Bespoke เอาเป็นหลักเลยก็ได้
อ่า
คำถามคือคุณสามารถรอได้เป็นปีหรือเปล่า
อืม
สามารถรอ fitting โดยที่หุ่นไม่เปลี่ยนได้ไหม
อืม
อันนั้นเองก็สำคัญเพราะว่าไลฟ์สไตล์ของแต่ละท่านไม่เหมือนกันความเร่งด่วนในการใช้ก็ไม่เหมือนกันเพราะงั้นเราก็ควรจะหา
อืม
ready to wear ที่สามารถเชื่อใจได้ด้วยเหมือนกัน
อ่า
ถูกไหมครับเพราะว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่แบบว่า <coughs> สามารถรอระยะเวลาแบบ6เดือน
6 เดือน
8เดือนน้อยสุดคือ3เดือนอย่าง made to measure
อ่า
มันไม่ใช่ทุกคนรอได้แต่ถ้าเกิดรอได้ก็ดีเพราะว่ามันก็จะ
อ่า
proper กับ body ของเรา
อืม
ได้ดีกว่า
ถ้าอย่างนั้นในแวดวงของการสั่งตัดบ้าง การตัดมันจะมีอยู่ 2 โปรแกรมที่นิยมกันในปัจจุบันคือ Made to Measure กับ Bespoke
ครับ
หลายคนทุกวันนี้ห้องเสื้อหลายเจ้าชอบใช้คำว่า Bespoke
ครับ
ในการโปรโมทในการ marketing ว่าหุยฉันเนี่ยเป็น bespoke tailor แต่ในมุมมองพี่ลิมพี่ว่าการที่ห้องเสื้อสักห้องเสื้อจะเป็น bespoke ได้อย่างภาคภูมิเนี่ยจะต้องมีคุณลักษณะอะไรบ้างครับ
อืมคำถามนี้เป็นคำถามที่ดีเพราะว่าหลายๆเจ้าโปรโมทว่าตัวเองเป็น bespoke แต่คำถามคือคำว่า bespoke มันยังไง
อ่า
มันอาจจะเป็น feeling กับแบบเหมือนเราไปสั่งอาหารตามสั่ง
อ่า
เราอยากได้อะไรเราพูดอย่างนั้นก็นั่นคือ bespoke ถูกไหมแต่ว่าคำว่า
อ่า
bespoke ของ tailor มันคืออีกแบบหนึ่งก็ต้องเชื่อใจช่าง
อืม
เพราะว่าอันดับแรกคือเราอาจจะรู้ว่าร่างกายเราอ้วนเราผอมเราสูงเราเตี้ยเราล่ำ
อืม
เรารู้แต่มันก็จะมีในจุดเล็กๆที่เราอาจจะไม่รู้เช่นไหล่เราไม่เท่ากันอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของความการ bespoke ที่แบบจะเข้ามาช่วยเราในจุดนั้นได้แต่ถ้าเกิดเราเป็น Body type ที่แบบว่าค่อนข้างสมมาตรหรือว่าค่อนข้างแบบหุ่นดีถ้าพูดตามแบบตามโลกทั่วไป
อืม อ่าโอเค
ใช่ไหมครับเราไม่ได้ beauty standard เนาะ
ไม่ได้ beauty ไม่ได้ beauty
ใช่เราไม่ได้ beauty standard แต่เราแค่บอกว่าเออนี่คือหุ่นแบบคนแบบ normal proportion
อ่า
คำว่า bespoke เนี่ยมันคือ in detail อะแบบว่าไหล่เราลาดนิดนึง
อืม
คอตรงนี้collar gap เราอยากให้มันพอดีกัน หรือคนนี้กระดูกปูดข้างหลังต้องเสริม padding หรือจะต่อให้เป็น soft tailoring ก็สามารถเสริม padding ได้
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับผมเราเป็นคนที่แบบช่วงลำตัวอกใหญ่มากแต่เอวเล็กเหมือนหุ่นแบบนักเพาะกาย
อืม อ่า
ก็ควรจะต้องแบบสั่งตัดมากกว่าไปใช้ ready to wear เพราะว่า ready to wear เองก็อาจจะไม่ตอบโจทย์ในจุดๆนี้
อ่าใช่
แต่ว่าถ้าเกิดกลับกันอ้าวแล้ว made to measure ไม่ in detail ตรงไหน
อ่า
ถูกไหม เพราะก็ต้องพูดกับว่า made to measure เนี่ยบางเจ้าก็สามารถปรับได้ แต่บางไม่ใช่ทุกแต่ว่าไม่ใช่ทุกเจ้าที่จะสามารถปรับได้อย่างอิสระ
อืม
เพราะว่ามันก็จะ based on pattern size ที่เขาใช้ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเจ้าไหนเขาสามารถทำได้
อืม
ใช่ เพราะงั้นความละเอียดเนี่ยก็ถ้าพูดตามตรง bespoke ก็ต้องละเอียดกว่าอยู่แล้ว เพราะงั้นราคามันก็เลยสูงกว่าบางเจ้า 2 เท่า 3 เท่า จากโปรแกรม Made to Measure ขึ้นไปเลย
ซึ่งการจะทำอย่างนั้นได้สำหรับห้องเสื้อ bespoke มันเลยต้องใช้ความ ชำนาญของช่าง
ใช่ มันก็เลยกินเวลาแบบ 6 เดือน 8 เดือน 1 fitting 2 fitting 3 fitting
หรือปี อ่า
ใช่ ก็ ความชำนาญของแต่ละห้องช่าง นี่ก็เป็นสิ่งที่ทำไมวงการ sartorial ของแต่ละหลายท่านยอมเป็นเงินหลายแสน หรือหลายหลายแสน
อืม
บางเจ้าเกือบหลักล้าน
อืม
ก็มีเพื่อเสพความสุนทรีตรงนี้เรื่องของไลฟ์สไตล์ด้วย
อ่า
ใช่ บางคน enjoy the moment กลับมาที่จุดเดิมก็คือ ความรีบเร่งของแต่ละท่านไม่เท่ากัน
อืมความรีบเร่งใช่แล้วก็เรื่องของ preference ด้วยว่าแบบว่าโอเคคุณ
ใช่
taste ของคุณน่ะมัน ไปได้มันไปในระดับไหน แล้วมันขึ้นอยู่กับมุมมองว่าเออเรามองสูทเป็นอะไรถ้าเรามองมันเพียงเครื่องแต่งกายที่เอาไว้ใช้จำเพาะแค่เฉพาะงาน ความจำเป็นในการจะต้องตัด bespoke ก็อาจจะไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น made to measure ก็เพียงพอ
ใช่ ใช่ครับ
โอเคพูดถึง made to measure พี่ ในตัวอันนี้ถามในผมถามแทนทุกคนเลยก็ได้นะครับที่อาจสงสัยว่าถ้าอยากจะหาสูทตัวแรกที่เชื่อใจได้แล้วเป็น MTM ที่ดีเนี่ยโอเคเพราะว่าผมยังไม่มีตัวนั้นเลยแล้วผมจะถามพี่ว่าโอเคถ้าผมอยากได้สูท
อืม
MTM ตัวแรกที่ดีแล้วมันจะ เชื่อใจได้และสามารถสวมใส่ได้ในหลายๆโอกาสและกันใช้คำนี้ไม่ว่าจะใส่ทั้งงานที่ต้องการความซีเรียสหรือเอาออกมา
อืม
styling
อืมอืมอืม
เพื่อจะสนอง taste ตัวเองอย่างเงี้ย
อืม
ข้อแนะนำสำหรับคนที่ต้องการมองหาสูท MTM ตัวแรกสำหรับพี่ลิมมีอะไรบ้างครับ
MTM ตัวแรกเนาะถ้าในแง่ของ MTM ตัวแรกผม มองก่อนเลยว่าบริบทเราจะเอาไปใช้ยังไง
อืม
หรือเรามีภาพในหัวที่เราอยากใช้ยังไงอย่างตอนผมถามลูกค้าเนี่ยผมก็จะถามก่อนเลยว่าอยากเอาไปใช้กับงานอะไรก่อน
อืม
แล้วผมถึงค่อยเลือกผ้าให้
อ่า
ใช่เพราะว่าไม่ใช่แบบว่าผ้าทุกตัว
อืม
จะเหมาะกับงานนั้นๆหรือ อากาศประเทศนั้นๆ
อ่า
ถูกไหมครับอย่างประเทศไทยเป็นประเทศร้อน
อือฮึ
การใช้ผ้าที่หนาหรือว่าทอแน่นหรือว่าเงาจนเกินไป
อืม
ก็อาจจะไม่เหมาะอาจจะทำให้ร้อนกว่าเดิมใช่แต่ก็จะมีบางท่านก็แบบใส่สูทได้ทั้งวันโดยที่อาจจะไม่ร้อนมากเพราะการเพิ่ม layer มันร้อนอยู่แล้วแล้วก็ต้องยอมรับในจุดนี้แต่มันก็จะมีผ้าบางประเภทที่สามารถใส่และไม่ร้อนขนาดนั้นได้เหมือนกัน
ถูกต้อง ใช่
ขึ้นอยู่กับว่าท่านที่แบบว่าอยากจะตัด made to measure ตัวแรกจะเลือกผ้าอะไรก็ต้องมีภาพในหัวมาก่อน
ง่ายๆคือหา purpose ก่อนแหละว่าเพราะว่ามันเป็นคำถามที่ basic แต่ว่าสำคัญจริงๆนะครับเวลาที่เรา
ใช่มันสำคัญจริง
<laughs> จะลงทุนกับ garment หลักหมื่นเนี่ยนะฮะตัด made to measure เนี่ยควรจะตอบคำถามก่อนว่า เราจะเอาไอ้ garment ตัวเนี้ยไปทำอะไรใส่ตอนไหนบ้างภาพที่เห็นไว้เป็นยังไงโอเค
ๆไปทำอะไร ใช่แต่ถ้าเกิดมองว่าแบบใช้งานทั่วไปงานประชุมแต่ว่าเราอยากจะแบบ grooming ให้มันไม่ซ้ำกับคนอื่นไม่แตกต่างจากคนอื่นเพราะนี่มันคือใจความสำคัญของการของวงการ
อืม
sartorial คือสูท
อ่า
navy เหมือนกันแต่เราไม่เหมือนกัน
ความไม่เหมือนกันตรงนี้สามารถปรับแต่งตรงไหนได้บ้างครับที่เราจะสามารถเลือก detail ให้กับสูทของเราแล้วมันเหมือนจะเป็นกรมท่าหรือเหมือนจะเป็นสีดำเหมือนจะเป็นสีเทา
อืม
แต่สำหรับคนที่เป็น connoisseur สำหรับคนที่อยู่ในวงการจะรู้ว่าเฮ้ยไอหมอนี่มันใส่สูทไม่ธรรมดา
อ่ะใช่ ก็คืออันดับแรกคือ styling แต่ละประเทศไม่เหมือนกัน บางคนชอบใส่สูทที่มี construction แบบว่าฝั่งอังกฤษหรือฝั่งอเมริกันที่เป็นแบบว่าแซกสูทที่เป็นแบบใหญ่ไป
อืม แจ็คสูท
อันนั้นก็แล้วแต่ท่าน อย่างของเราก็จะจัดเป็น soft tailoring กันเป็นพวกฝั่งอิตาเลียน แต่แค่ของเราหลักๆ Decorum จะเป็น Asian soft tailoring แล้วกันเพราะว่าก็จะมีความแบบนัปโปลีแต่ก็จะไม่ขนาดนั้น
อ่า
เพราะว่าจะเป็นลายเส้นของแต่ละห้องห้องช่างเนาะคำว่าเรากรมท่าเหมือนกันแต่เราไม่เหมือนกันเนี่ยคำนี้ก็คือแบบเราชอบห้องเสื้อแบบไหน เรามีภาพแบบไหนในหัว
เมื่อกี้พี่ลิมพูดถึงเรื่องผ้าแยมเรื่องผ้ามาแล้วว่าผ้าเนี่ยมีความสำคัญมากในการที่จะส่งผลต่อทั้ง
อืมอืม
aesthetic หรือว่าความดูดีหรือว่าแบบว่าทั้ง silhouette โดยรวมก็ตามแต่หรือและรวมไปถึงความ practical ในการสวมใส่ในสภาพอากาศต่างๆอย่างเมือง่ไทยที่เป็นเขตร้อนชื้นเนี่ยที่อุณหภูมิโดยเฉลี่ยต่อปีอยู่ที่30องศาเนี่ย
อืมอืม ใช
ในมุมมองพี่ <laughs> ในมุมมองพี่ลิมพี่มีเล่มมีชนิดผ้าไหนที่เป็น a must have สำหรับสูทตัวแรกบ้าง
ก็จริงๆก็จะมองในแง่ของสิ่งที่คนหลังๆมาคนได้เริ่มรู้จักกันแล้วก็คือเป็นผ้าของในส่วนของผ้า high twist จะเป็นผ้าของส่วนของ
อ่า
two ply
อ่า
four ply พวกผ้า ply ทั้งหลายแหละก็คือเป็นผ้าที่อันดับแรกคือมันเป็นผ้าที่เส้นค่อนข้างใหญ่แต่ทอค่อนข้างห่าง
อืม อืมฮึ
ถ้าเกิดเรามองผิวเผินอะอย่างแบบผมใส่อยู่เงี้ยจากมุมมองคนทั่วไปกันเราไม่รู้หรอกว่ามันคือผ้าอะไร
อ่า อ่า
แต่ว่าในมุมมองของคนที่แบบอยู่ในวงการเนี่ยเขาก็จะรู้กันอยู่แล้วว่าผ้าเนี่ยมันคือผ้าประมาณไหน
อืม
อย่างผมใส่อย่างนี้ก็เป็นแบบ two ply สูทง่ายๆถ้าเราถอดชุดออกมาเนี่ยแล้วส่องไปที่แดดจะเห็นเลยว่ามันทะลุ
อืม
เพราะงั้นในเรื่องของการระบายอากาศอย่างประเทศไทยอย่างนี้มันก็เหมาะกว่าเพราะว่าประเทศไทยร้อนแล้วก็ชื้นเราต้องการอะไรที่มันระบายอากาศได้ง่ายๆเท่านั้นเองการใส่สูทแบบซับในทั้งตัวเนี่ย
อืม อืม อืม
ในอากาศถ้าเกิดเราไม่ได้อยู่ห้องประชุมทั้งวันมันก็คงแบบเราอาจจะตายได้
อ่า อ่าจริงจริงจริง
<laughs> นั่นนะครับ
ผมว่านั่นคือเสน่ห์ของโลก sartorial นะครับคือการปรับแต่ง
ใช่
garment ที่มันเป็น classic item เหมือนกันนะแต่มันเข้ากับ taste เข้ากับบริบทของแต่ละคนที่มันต่างกัน
ใช่ ใช่ครับ
อ่ะพี่ลิมพูดถึงเรื่องสูทมาเยอะแล้วในมุมมองพี่พี่พอมีสูทตัวที่แบบเป็น favorite เป็นตัวที่แบบว่าหยิบมาใส่ค่อนข้างบ่อยแล้วรู้สึกถูกชะตากับมันเหลือเกินป่ะครับแบบว่าในบรรดา
อืม
list ผมเชื่อว่าพี่มีสูทเยอะ พี่มีสูทเยอะแน่ๆแต่ว่าแบบมันจะมีตัวไหนไหมที่แบบเฮ้ยรู้สึกว่าเฮ้ยฉันชอบใส่มันจังเลยเนี่ย
อาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้น อืมคือจริงๆมันก็คือมีมันก็จะเป็นแบบสูตร ของ RCC Bespoke House เนาะเพราะว่ามันเป็นสูท Bespoke ตัวแรกๆของผม
อืม
ซึ่งเพราะว่าในแง่ของ proportion อย่างที่บอกคือเราเองก็ตามใจช่าง
อืม
ช่างเองก็ตามใจเราแต่เราแค่บอกกับช่างว่า อยากเราอยากได้ house style ของคุณแต่ว่าแค่เหมาะกับ body proportion ของเขาก็ตัดออกมาให้เลยแล้วเราค่อนข้างถูกใจตัวนั้นมากจนเราแบบว่ามีของเจ้าเนี่ยประมาณแบบ ตอนนี้ก็ เริ่มเข้าตัวที่สี่อาจจะยังไม่เยอะมากเพื่อเทียบกับหลายๆคนแต่เริ่มแต่นี่คือเข้าตัวที่สี่แล้ว
อ่า
แต่ถ้าเป็น ready to wear ตอนนี้ผมใส่คาซา เดลซาโตแต่ตัวที่ถ่ายอยู่ตอนนี้เลยก็เป็นสูทดำ
อ่า พูดถึงเรื่อง black suit พอดีเลยมีคำถามวันนี้ที่ผมอยากถามมากในแวดวง sartorial เนี่ยนะครับท่านผู้ชมมันจะมีคำพูดหนึ่งที่หลายคนมักจะบอกกันคำพูดที่หลายคนมองว่าโดยเฉพาะคนที่เป็น connoisseur หรือเป็นสาย traditional จ๋าๆนะครับเขาจะชอบพูดว่าสูทดำเนี่ยถ้ามีที่บ้านเนี่ยเอาไปเผาทิ้งเลยนะมันเป็นสูทที่ไม่มีอยู่จริงมันเป็นสีที่ไม่มีอยู่จริง
อืม อืม
gentleman ในยุค Golden Age เขาไม่ใส่สูทดำกันในมุมมองพี่ลิมพี่คิดยังไงกับสูทสีดำครับ
คิดยังไงกับสูทสีดำถ้าพูดตามตรงคือคำว่าสูทสีดำเนี่ยอ่ะเข้าใจในยุคที่ผ่านมาเขาหรือว่าในวงการเนี่ยเขาก็จะบอกกันว่าสีดำเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ ก็อย่าหยิบออกมาใส่เพราะว่าเป็นชุดสำหรับงานศพหรืออะไรก็แล้วแต่
อ่ะ อืม
ที่แบบว่าไม่ค่อยมงคลเท่าไหร่
อ่า
แต่ว่าในมุมมองในโลกของปัจจุบันการใส่ชุดสีดำเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติข้างนอกแต่ขึ้นอยู่กับว่าเราจะ ทำยังไงให้มันสามารถออกมาไม่ formal จนมากเกินไป
อ่า
อย่างของผมผมก็ไม่ได้ใส่แบบ space collar ทั่วไปผมก็ใส่เป็น
พิน
pin collar แล้วก็แบบ แต่งตัวให้มัน dress down ใส่กับโลเฟอร์
รองเท้าเป็น horsebit loafer ด้วย
ใช่ก็ใส่กับโลเฟอร์ใส่อะไรก็อะไรก็ว่าไปเป็น sockless ไปเลยหรือว่าแบบเป็น no เป็นใส่ถุงเท้า no show
อืม
ก็เพื่อลดทอนความในจุดจุดนั้น ออกไปหรืออย่างที่ผมบอกในเรื่องของบริบทอย่างประเทศไทยการใส่สูทดำก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แทบจะปกติมากๆของหลายๆองค์กรหรือแบบสายตาคนทั่วไปการใส่สูทดำเป็นเรื่องปกติ
จริง
มากๆเลย
เพราะมันเป็นสีที่แน่นอนมันถูก reserve ไว้เฉพาะงานแบบนั้นอะงานที่เป็นงานอะมงคลด้วย
ใช่ ใช่
รวมไปถึงถ้าในอดีตเขาจะ reserve ไว้เฉพาะ dinner jacket
ใช่
reserve ไว้เฉพาะงานกลางคืนเป็นสีที่แบบเอาไว้ใส่ตอนกลางคืนแล้วมันจะถูกอยู่ในแบบเสื้อทักซิโดบ้างเสื้อโค้ทบ้างอะไรอย่างนั้น
ใช่ ใช่ ใช่ใช่แต่อันนั้นก็จะมีความอีกแบบหนึ่งเพราะว่าทักซิโดเขาจะมีเพิ่มของปก velvet เข้ามา
อ่าใช่
เพื่อเพิ่มความยังไงเดียภูมิฐานเพราะว่าถ้าปกเนี่ยถ้าเป็น velvet เป็นซาติน
หรือเป็นซาตินอ่ะ
ใช่เป็นซาตินยิ่งเงาน้อยยิ่งไฮโซ
อ่าจริงจริง
คนอาจจะเข้าใจกันผิดว่าต้องเงาเยอะๆจริงๆแล้วมันต้องยิ่งเงาน้อย
อ่าใช่ใช่ เฮ้ยนี่ความรู้ใหม่ผมเลยเนี่ย
ใช่ถ้าเงาน้อยเนี่ยก็คือยิ่งแบบโหดูยิ่งแพง
อ่า
ยิ่งแบบไฮโซ
อ่า
ใช่หรือแม้แต่กระทั่งเสื้อเชิ้ตข้างในเราจะเห็นกันว่าเสื้อเชิ้ตทำไมเป็นกระดุมสีดำจริงๆคนสมัยก่อนเขาเอาไว้บ่งบอกฐานะ
อืม อ่า
ว่าแบบใส่อัญมณีอะไรที่กระดุม
อ่าเพราะมันคือ stud ใช่ไหมครับ stud
แม้กระทั่งครับ ใช่มันคือ stud มันคือ cufflink แต่ว่าต้องใส่ให้เข้าให้
อ่า
match กันถ้าเป็นไปได้
อ่า
เพื่อบ่งบอกว่าโอ้คุณใส่อัญมณีอะไรแทนแบบเครื่องประดับอื่นๆเพราะว่าทักซิโดคือแบบใส่ให้น้อยที่สุดแต่ดูแพงที่สุด
อืม อืม ดังนั้นในบริบทปัจจุบันถ้าเกิดจะหยิบมา styling ก็เป็นเรื่องที่ปกติมากเพราะว่าสีดำมันเหมือนเป็นสีของความ modern เป็นสีของ contemporary ที่คนทั่วไปเขาก็ใส่กัน
ใช่
ดังนั้นคนในเวลโมซอเรียลถ้าจะหยิบมาใส่ก็ไม่ดูแปลกไปจากคนทั่วไป
ใช่ครับ
แค่ต้องหาวิธีเป็นการเพิ่มchallenge
หยิบออกมาใส่
หรือว่าเป็นการเพิ่ม skill ตัวเองด้วย
ใช่หรือจริงๆแค่ดูแบบอย่างง่ายๆคืออย่าง iconic อย่าง Ralph Lauren
Ralph Lauren
เขาก็ใส่ทักซิโดกับกางเกงยีน
อืม อืม
คือเขาหยิบความ formal ผสมกับความแบบ casual มากๆอย่างกางเกงยีนด้วยซ้ำใช่หรือแบบทางฝั่งอื่นก็จะมีการเรียกเลยว่า
อืม อืม
Canadian Tuxedo
อ่า
ใช่ก็มีมันไม่ได้หมายความว่าแบบเราต้อง ยึดถือในธรรมเนียม
อืม
ตลอดคือโอเคเรามีกรอบเพื่อเราแต่งตัวอย่างถูกต้องแต่บางทีในบางจุดเราก็ต้องแหกคอกบ้างเพื่อ
อ่า
ค้นพบอะไรใหม่ๆ
อ่า
ในการแต่งตัวเพื่อเป็นสไตล์ของตัวเองอยู่ในกรอบก่อนเอาให้ชำนาญแล้วค่อยนอกกรอบ ใช่
สวยงามครับสวยงามจริงๆเพราะผมจะถามเรื่อง กฎกับพี่ลิมด้วยแหละว่าคิดไงกับกฎในโลก
อืม
menswear ซึ่งผมเชื่อว่าเมื่อกี้ครอบคลุมแล้ว เรียนรู้กับมันอยู่กับมันให้เข้าใจถึงมันก่อน แล้วเมื่อวันที่คุณเข้าใจอ่ะนั่นแหละคือเวลาที่คุณจะได้ออกมาลองฉีกจากมันดูลองออกมาแบบว่าลองเพิ่มสีสันลองเพิ่มตัวเองเข้าไปในนั้นดูถ้าอย่างนั้น
ใช่
พี่ลิมเป็นคนที่ใส่สูทเยอะ
อืม
มีสูทเยอะผมเชื่อผมเจอพี่หลายครั้งมากแล้วผมรู้สึกว่าถ้าไม่ใช่คาซ่าที่ผมเจอพี่ใส่2รอบเนี่ยผมก็จะเห็นพี่ใส่หลายตัวเหมือนกันอาซิซี่บ้างลาฟาบ้างโอ้มีสูทเยอะมาก สำหรับพี่เนี่ย สูท มีความหมายยังไงครับ
อืมสำหรับผมคือการใส่สูทมันคือแบบมันไม่ใช่ยูนิฟอร์มแต่มันเป็นสไตล์ของเราเพราะว่าผ้าทุกตัวที่ผมเลือกส่วนใหญ่คือมันสามารถเอาไป split ได้หมดผมไม่ได้เลือกผ้าที่มีความ formal มีความเงาสูงแต่มุมมองผมผมไม่อยากมองสูทว่ามันเป็นเครื่องหมายของแบบการใส่
โอเค
formal อยากให้เป็นแบบว่ามันเป็นแค่เครื่องแต่งกายอะว่าแบบเราชอบใส่อย่างเงี้ยเราก็ใส่ไปใช่
มันเหมือนเป็น identity ของพี่ไปแล้ว
อืม
แล้วสูทก็คือเครื่องแต่งกายที่มัน express ความเป็นตัวเราออกมา
ใช่ความเป็นตัวเราออกมามากกว่าไม่ใช่อยากให้มองว่าสูทเองก็เป็นแค่หนึ่งในเครื่องแต่งกายละกัน
โอ
ไม่ใช่มองในเรื่องของความแบบ formal
เคครับพี่ลิมขอบคุณมากครับชัดเจนมากขอบคุณที่มาร่วมจอยกันใน conversation
ดีครับ
ครับผม
ยินดีครับยินดีครับ
ยินดีครับยินดี